นะ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ ช่องวัยรุ่นจยไดนะครับ ผมก็จะพามากินตำมะขามนะ โอ้บรรยากาศอยู่ไฮอยู่นาเด้อพี่น้อง เชฟอ้ามา อู้ โอ้ my god พระเจ้าช่วย กล้วยทอด วันนี้ก็จะพามากินตำมะขามนะพี่น้อง
คือทอดอะไร
โอ้แซ่บๆเด้อ แซ่บๆเด้อตำมะขามนี่ ฮ่า
ใหญ่อยู่เลย
โอ้สบายปากลำบากตูนะพี่น้อง โอ้แซ่บๆเด้อ
ไปเคยในกรอย
โคตรเผ็ดอ่ะ
งัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัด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 
ไอ้ซูมเลยจัดไอ้ซูมไปเต้นไหม
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
ใครเป็นน้องมึงไอ้สัส
<laughs> ขออันหนึ่งดิ บางโง่
ยุ้ย เอาอะไรมีน้ำกับเนี่ยเอาอะไร
เอามะขามครับท่านผู้ชม อันนี้โคตรเผ็ดเลยครับ
ยุ้ย เป็นไงเนาะยุ้ย
เรื่องแสงเยอะไปนะ
ยุ้ย
ยัวสวัสดีวะ ปื้น
เมนู
เมนูครับ ปื้นจยไดสบายปากลำบากตูด อร่อยทุกสูตรจำสูตรไม่ได้
เต็มคำ
ฝนตกแล้วนะ
เต็มคำเนาะเต็มคำ
เอ้ยทำไมเสียงมันมืดจังเลยวะ
เต็มคำ
อันนี้ก็อาจจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายก็ได้นะ โคตรเผ็ดเลยนะ เผ็ดชิบหายอ่ะ ว้า
เคย
คำโอะโอะ
เคยจะมืด
คำโอะโอะเลยพี่น้อง โคตรเผ็ดเลย โคตรเผ็ดเลยครับ
สาวสกูลละ
พอแค่นี้นะ <laughs> เรามาทำแล้วก็ทำให้เสร็จนะพี่น้อง
อยู่กับเมนูครัวบรรลัยนะครับ
สบายปากลำบากตูด อะไรทุกสูตรจำไม่ได้ <laughs> โคตรเค็มเลยครับ
เอา VS VS
ไม่ใช่น้ำปลาหวานนะน้ำปลาเค็ม VS ความสามารถส่วนบุคคลนะครับเนี่ย
เราซีผสมเนี่ย ไอ้ยานี่กิโลอันนี้มั้ย อยู่เป็นกิโล เออลองทิมดู
โอ้ ว่าจุ่มเตียนเลย ตาจูต้องให้อะไร
อ่ะเออ
ว้าขังโอ้โอ้
ฝนตกแล้วเร็ว มานาทีไง มานะ
ขี้แตก
ขี้แตก
ฝนตกแล้วพี่รายการก่อน ว่ารายการเนาะพลีให้ไหม พี่ต้องพลีจ้ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผสมผสานนะ
จะชิมดูหน่อยคนนี้ เออพอ
ท่านผู้ชมครับ เราจะทำการผสมผสานนะ
เชื่อผสม
ว้าสุดยอด เมี่ยงคำนะ
ไอ้คิม
<laughs> อดแดกแล้วครับ เอากินครับท่านผู้ชม ดูดิ <laughs>
ปิดรายการ
เต็มเพิ่มหมดเลยโอ้ตอนไม่นานมันขาวจังวะ อ๋อ <laughs> ว้าแซ่บๆเด้อพี่น้อง
โอ้ยอะไร
อย่าลืมติดตาม ช่องวัยรุ่นจยไดนะครับ
ชอนหนึ่งอย่างเพลงชอน
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปสนุกๆให้ ทุกๆคนได้ดูกันนะครับ
เพลงอยากเจ้า
อืม
โอ้ย
โอ้โห ก็แซ่บอ่ะขอน้ำหน่อย
วิ่งมาเลย ดูดดิ
โอ้เร่งเสียงกัน น้ำท่อมนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำท่อมแบบสูตรพิเศษนะครับจากเสียอ้ำนะ เสียอ้ำเจอได้ <laughs> โอเคครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับบ๊ายบาย
นะติ้วเมียหาอยู่.